สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับคุณครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการดูแลรักษาเสื้อผ้า ที่สวมใส่แล้วนะคะ ว่ามีวิธีใดบ้างหนึ่ง หนึ่งนะคะ การที่เราจะถอดเสื้อเมื่อเราสวมเสื้อผ้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ การถอดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเนี่ย ควรจะทำ ควรจะทำด้วยความระมัดระวัง เช่น ค่อยๆถอดกระดุมทีละเม็ดนะคะ แล้วก็รูดซิปนะคะ กระโปรงหรือกางเกงเนี่ย ค่อยๆรูดลงมานะคะ เพื่อทำให้ซิปเนี่ยเลื่อนได้สะดวกไม่ติดขัด ข้อที่สอง การดูแลรักษาเสื้อผ้าเนี่ย ถ้าเรายังเมื่อเราใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้ว และเรายังไม่นำไปซัก เราควรจะแขวนเสื้อผ้าหรือผึ่งเสื้อผ้าไว้ก่อนนะคะ หรือจะใส่ตะกร้าที่มันโปร่งๆก็ได้ค่ะ ไม่ควรนำเสื้อผ้าเนี่ยไปซุกหมกไว้นะคะ เพราะจะทำให้มีกลิ่นเหม็นอับแล้วก็ขึ้นราได้เลย ข้อที่สามค่ะ การซ่อมแซมเสื้อผ้า ถ้าเสื้อผ้าที่สวมใส่เนี่ย มีกระดุมหรือตะขอ หลุดนะคะ ซิปแตกหรือฉีกขาด ควรรีบแจ้งผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะคะ ให้ช่วยซ่อมแซมก่อนที่จะนำไปซัก เพื่อที่จะทำให้ถนอมผ้านะคะ หากเราซักทั้งๆที่มันฉีกขาดเนี่ย มันอาจจะทำให้ฉีกขาดเพิ่มมากขึ้นอ่ะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะไปเรียนการซักทำความสะอาดเสื้อผ้าในการซักมือนะคะ ซักมือนักเรียนเคยทำหรือเปล่าเออ แต่ไปซัก ผ้าด้วยมือกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการเตรียมอุปกรณ์ หนึ่งคือเตรียมอะไรเอ่ย เสื้อผ้าที่เราจะ ซักนะคะ สอง สอง ก็คือกะละมัง ถ้าเราซัก ผ้าด้วยมือนะคะ ควรจะใช้กะละมัง สองถึงสาม ใบเลยนะคะลูก สาม แปรงซักผ้า สี่ ผงซักฟอกนะคะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม อดีตนะคะ ผงซักฟอกเนี่ยจะเป็นแบบผงนะคะ เห็นเป็นเม็ดๆ ปัจจุบันนะคะ พัฒนากลายขึ้นมาเป็น แบบน้ำเพื่อทำให้สะดวกในการใช้งาน แต่ปัจจุบันก็ยังมีทั้งสองแบบนะคะ มีทั้งแบบผงแล้วก็แบบน้ำยังใช้อยู่ค่ะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ห้าคือไม้แขวนเสื้อค่ะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่หนึ่งคือการแยกผ้าสีไม่ให้ปนกัน การแยกผ้าสีกับผ้าขาวนะคะ ควรจะซักแยกกัน เพราะถ้าเราซักสองสิ่งรวมกัน เช่น เราซักเสื้อสีแดงกับเสื้อสีขาวรวมกันใช่ไหมคะ เสื้อสีแดงเนี่ยอาจจะทำให้สีตก น้ำเนี่ยกลายเป็นสีแดง และทำให้เสื้อสีขาวแล้วเนี่ยกลายเป็นสีชมพูหรือสีแดงเลยนะคะทำให้เกิดความเสียหาย เสื้อสีขาวของเราก็กลายเป็นสีชมพูไป ก่อนที่จะซักผ้าควรแยกผ้าสีและผ้าขาว ออกจากกัน และอีกสองอย่างคือหนึ่ง ถุงเท้านะคะ ไม่ควรซักกับเสื้อหรือกางเกง สอง ชุดชั้นในนะคะ ควรจะแยกซัก ต่อไปขั้นตอนที่สามค่ะ สำรวจเสื้อผ้าก่อนซัก เมื่อเราแยกผ้าสีเรียบร้อยแล้ว สำรวจก่อนซักคือตรวจสอบซิว่ามีอะไรตกค้างอยู่ในกางเกง ในกระโปรง หรือว่ามีมีรอยชำรุดตรงไหนหรือเปล่านะคะ ถ้าชำรุดก็ควรจะไปซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนที่จะซัก ต่อไปขั้นตอนที่สาม เตรียมกระมังค่ะ เตรียมกระมัง เติมน้ำใส่กระมัง เราจะต้องคำนวณเนื้อผ้าก่อนนะคะว่าถ้าเรามีผ้าเยอะมากกว่า ยี่สิบ ชิ้น เราควรจะใส่น้ำในกระมังเนี่ย ให้ท่วมกับเสื้อผ้านะคะ ถ้าเราเตรียมน้ำแล้ว เราก็เตรียม เอ่อ เตรียมกระมังแล้วเราเตรียมน้ำเทใส่ลงไปในกระมังค่ะ สามถึงเจ็ด ลิตรนะคะ เมื่อเตรียมน้ำเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ห้า เติมผงซักฟอกลงไป ผงซักฟอกนะคะ แล้วแต่นักเรียนสะดวกเลยค่ะ ว่าจะใช้แบบ แบบ ผงหรือแบบน้ำ เมื่อเราเทผงซักฟอกลงไปในน้ำแล้วนะคะ เราควรจะตี ตีให้เกิดฟองนะคะ หรือละลาย ละลายผงซักฟอกให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่หก นำผ้าลงไปแช่ พยายามจุ่มผ้าลงไปในน้ำให้ทั่วนะคะ ให้เสื้อผ้าเนี่ยเปียกให้ชุ่มเลยนะคะ แช่ผ้าในน้ำที่ละลายผงซักฟอกทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้น้ำยาซักผ้าเนี่ยทำปฏิกิริยากับคราบสกปรกนะคะ ที่ติดอยู่บนเนื้อผ้าช่วยทำให้เราซักทำความสะอาดง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราแช่ผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบ สิบห้า นาทีแล้ว เราก็จะมาขยี้ผ้าด้วยมือเบาๆนะคะ การขยี้ผ้าแรงเกินไปเนี่ยจะทำให้ผิวผ้าเนี่ยเป็นขุยแล้วก็ฉีกขาดง่ายโดยที่ไม่ทันระวังนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยมือเราเนี่ยอาจจะถลอกหรือบาดเจ็บได้ อ่ะ จะมีกรณีอีกหนึ่งกรณีนะคะ อย่างเช่นคนแพ้นะคะผงซักฟอกใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเอามือจุ่มลงไปเนี่ย ควรจะใส่อะไรเอ่ยถุงมือยางนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยเกิดบาดแผลแล้วก็เกิดถลอกแล้วก็ป้องกันไม่ให้เราแพ้ผงซักฟอกได้ด้วยนะคะ เมื่อขยี้ผ้าเสร็จแล้วปุ๊บซักเรียบร้อยแล้ว ขยี้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะคือการล้างน้ำ เมื่อซักผงซักฟอกเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมาซักน้ำสะอาดอีก สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพื่อล้างผงซักฟอกออกให้หมด และและยังสามารถเมื่อเราล้างน้ำเสร็จยังสามารถนำไปแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มได้อีกนะคะ ทิ้งไว้อีก สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อเพิ่มความหอมและก็นุ่มของเนื้อผ้าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการตากผ้าค่ะ ขั้นตอนแรกของการตากผ้าคือเมื่อเราซักเสร็จแล้วนะคะ เราควรจะหยิบขึ้นมาสะบัดผ้านะคะ หลังจากซักเพื่อให้ใยของผ้าเนี่ยคลายตัวไม่เป็นรอยยับนะคะ ถ้าเป็นรอยยับเนี่ยมันจะรีดยากมากๆเลยค่ะ เมื่อเราสะบัดผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ควรกลับผ้ากลับผ้าจากด้านในค่ะลูกออกมาเป็นด้านนอก โดยเฉพาะผ้าสีเช่นสีดำสีแดงสีม่วงอะไรเงี้ยที่มีสีสดๆนะคะ เพื่อป้องกันสีผ้าไม่ให้ซีดเร็วนะคะ ต่อไปการตากผ้านะคะ ควรตากผ้าในในที่ที่มีแดดรำไร ลมโกกเบาๆ หรือผ้าที่มีแดดจ้านะคะ เพราะจะทำให้ไม่ควรตากผ้าที่มีแดดจ้า เพราะจะทำให้ผ้าของเราเนี่ยเสื้อผ้าเราเนี่ยกรอบหรือแข็งนะคะ รอยยับเนี่ยชัดเจนมาก แล้วก็รีดยากมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการสรุปนะคะ ลูกการสรุปลำดับขั้นตอนในการซักผ้านะคะ แบบขนาดย่อมอ่ะหนึ่งคือเติมน้ำใส่กะละมังนะคะสองคือใส่ผงซักฟอกสามใส่ผ้าในกะละมังสี่ขยี้ผ้านะคะห้าปิดผ้าแล้วก็หกผ้านะคะจำขั้นตอนมาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าท้ายชั่วโมงนะคะ วันนี้จะมีเกมให้นักเรียนเล่นพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เกมของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเกมนี้ จงเรียงลำดับขั้นตอนในการซักผ้านะคะลูกอ่ะเริ่มต้นมาได้ลิงก์แล้วนะคะ คลิกเข้าไปที่ลิงก์เริ่มต้นที่สตาร์ทนะคะ สามารถเล่นได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ใน iPad ในมือถือเล่นได้หมดเลยค่ะลูก เริ่มต้นจากอันแรกนะคะ ขั้นตอนแรกคือรูปไหนนะขั้นตอนนี้หรือเปล่านะ เอาผ้าไปซักไม่ใช่ ขั้นตอนแรกคือ การเติมน้ำใส่กะละมังเสร็จแล้วนักเรียนก็เรียงลำดับขั้นตอนให้ครบทั้งทั้งหมด หก ขั้นตอนนะคะ เมื่อครบแล้วอย่าลืมกด submit นะคะเพื่อส่งส่งส่งคะแนน กด submit หนึ่งครั้งค่ะ ในเกมก็จะบอกว่าเราถูกใช้เวลาเท่าไหร่ อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมแคปหน้าจอคะแนน ส่งมาในในช่องกลุ่มด้วยนะคะ อย่าลืมส่งมานะ แล้วอย่าลืมส่งรูปภาพในขณะที่เราเรียนออนไลน์หรือเล่นเกมนะคะ ส่งมาอวดคุณครูบุ๋มด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิชาในวิชาการงานอาชีพนะคะ เรื่องการดูแลเสื้อผ้าที่เราสวมใส่แล้วนะคะ ก็จบลงไปแล้ว เราจะเจอกันอีกครั้งในอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ